こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะครับ เราจะมา1-1กับนาคอส อันดับประเทศนะครับ ผมเคย1-1กับนาคอส แข็งแกร่งไปแล้วนะแต่ผมไม่ได้อัดนะครับผมก็เลยมีโอกาสมาเจอกับน้องชายนะครับ น้องเฉินแล้ว ก็ช่วงนี้ที่หายไปนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเปิดเทอมเนาะแล้วผมก็เรียนหนักมากช่วงนี้แบบไม่มีอะไรลงตัวเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวแล้วผมก็ได้ข่าวว่าเปิดปีใหม่มาก็จะสอบอีกแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งมันปุบปับมากผมแทบไม่มีเวลาเลยนะ ก็ นะ <laughs> จะร้องไห้เป็นปีแรกเนาะที่ผมสร้างช่องมาก็ขอบคุณทุกท่านที่คอย support ทุกคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ขอให้เป็นปีหน้าที่ใจดีกับทุกๆคนเนาะก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันในเกมกันเลยดีกว่าเนาะไว้ค่อยคุยกันนะครับถ้าเกิด stream มาคุยกันเยอะๆเนาะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ก็ฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะกดติดตามให้คนละ1ครั้งนะครับไปลุยกันในเกมกันเถอะ
มาแล้วพี่
โอเคเฮ้ยตื่นเต้นว่ะออกอะไรก็ได้เนาะโอเคครับผม
ได้ได้หมดเลยพี่
โอเค let's go
โอ้ยเขินมาก
<laughs> เฮ้ยพี่อ่านเสียงเราลงช่องด้วยได้ปะ
โอ้ย ได้ได้ครับได้เลย
โอเค
โอ้ยผมลนมากเลยอะ
เหมือนกันเมื่อกี้ไป1-1กับโอเมนไม่ส้มมาเกือบโดนตบ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะเบาๆดิ แป๊บนึง
โอ้ยตัวผมเอาอะไรไปสู้
เออ โหตามเมื่อกี้คือแบบไม่ได้คอกับอีกฝ่ายด้วยโอ้ตึงจัดแบบโคตรตึงอ่ะ
ห้าตัวแล้วพี่ห้าตัว
มา ได้โอเคครับ
แต่เล่นนับสกอร์ที่ผมเสียเปรียบมากเลยนะ
เฮ้ยเอ้ย เออใช่เอาจบได้ก็จบได้ก็ได้เอาถ้าเกิดสัก10 นาทีจบบ้านได้ก็ได้โอเคไหม
โอเคโอเคครับโอเคครับ
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนตบชัวร์เลย อ่า
ไม่หรอก เฮ้ยอันดับผมตกมาเยอะแล้ว
เอออดีตพี่ก็อดีตเหมือนกันพี่อยู่เม็ดเขียวอ่ะ
ผมยังม่วงอยู่จะหลุดตารางแล้ว
เฮ้ยโดนนะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยล้น
เฮ้ยตายตายตาย
อยา
ตุ้ม
โอ้โหโลกมากเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่เข้าใจอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันมือสั่นเลยเนี่ย
เมื่อกี้กดพุ่งแล้วแบบมันไม่หลุดมันล็อกอยู่
เออ ใช่ใช่เฮ้ยคืออาเรนปรับใหม่มาต้นเกมมันล็อกนานไงแต่มันก็
ดีเลย
late game ก็ล็อกประมาณนี้แหละ
ใช่
น่ากลัวน่ากลัว <laughs> ถ้ามีรางแล้วจะจับได้ไหมเนี่ย
ผมแทบไม่ได้เล่นเลยช่วงเนี้ยนอน
อืม เออ
ตัดเล็บมาแบบโอ้โห
<laughs> เออเข้าใจเข้าใจเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เปล่า
ไม่มีล็อกเมื่อกี้ถ้ามีล็อกโดนแล้ว
ตัวผมไม่ตอดก็สู้ไม่ได้อะจริง
ใช่ใช่อุ้ยแต่ถ้าเกิดมีของ burst ทีเดียวก็น่าจะตาย เพราะว่าพี่ออก damage ล้วนไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนรู้อะ ตายบอกเลย
ๆอุ้ย อุ้ยเขาเอาในป้อมเลยอ่ะ
ตายอันนี้ตายจริง
โอ้ ไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้รอด
เกือบ
เกินไปเปล่าฮารุกิ
เพื่อนเพื่อนเรียกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะพี่เรียกชื่อเล่นเลยไม่ได้
ชิบหายลืม <laughs> โอเคโอเคชื่อตัวละครเราชื่ออะไรอ่ะ
ᴀᴠᴀɴᴛ-ɢʀᴀᴅᴇ ครับ
โอ้โอเคชื่อโคตรเท่อะ
ต้นผมเอามาจากชื่อเพลงแหละ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยตายนะตายนะ
ก็เลย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มีคนลั่นมีคนลั่น
ตัดมันเพิ่งตัดเล็บมาพี่มันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยอะ โดน 5-0ชัวร์
เฮ้ย เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
กับอัลเลนนี่ไม่ไหวจริง
ตาย ตายบอกเลยน้อง เฮ้ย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 ผิวผิวจัดเลย
ไม่ตายไม่ตาย
อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 
ดิ้นหลุดอยู่อุ้ยป้อม
เฮ้ยแต่10 นาทีอาจจะพลิกได้ไง <laughs> แบบจับไม่โดนเงี้ย
เล่นบ้านอย่างเดียวก็อาจจะได้อยู่
<laughs> เออ เรียบร้อย เรียบร้อยอันเนี้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ตายตายบอกเลยตาย
อุ้ยมีด้วยเหรอ
ตายเอ้ยกูยังมีอีกทีนึงเกือบเกือบเก็บไว้เฮ้ยได้ไงวะ มันต้องแรงกว่านี้
เจอเจอมาเยอะ
<laughs> เจอมาเยอะเออจริงๆนะเว้ยถ้าเกิดเจอนาคอสแบบพิวๆในหมู่สามทางคือแบบไม่ไหวจริงมันแบบสามารถเก็บเลือดจาก object ได้ด้วยใช่ไหมล่ะ แบบ
ใช่
กลับมาโป๊กกลับมาอะไรได้
มันแบบ ไปดูดเลือดคีปแล้วก็กลับมาตีได้แต่ว่าหนึ่งหนึ่งมันเสียเปรียบ
กลับมาใช่แล้วแบบ อืม ใช่ใช่หนึ่งหนึ่งเสียเปรียบมากๆถ้า
ตัว มันเก่งที่มันหาตังค์ไวด้วยแหละแล้วก็โยก
ใช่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  เออจริงๆมาวัดอย่างนี้ก็แบบเจอความผิวไงนี่ไง ตายบอกเลย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงโอ้
<laughs> มันแรงเนาะเฮ้ยช่ำนะจับยากเมื่อกี้ แต่แบบคนที่ออกจังหวะ ulti ลงมาพอดีเป็นนี่หายากปกตินาคอสแบบโหถ้าโดนจับขาได้ทีนี้ชิวๆเลยเนาะ
ใช่แล้วตัวมันบางด้วยแล้วแบบ
<laughs> ใช่บางบางบางมาก อันเลนมันแรงด้วย
โดนหนึ่งโดนหนึ่งครึ่งชุดก็ตายแล้วถ้ามันขี่อะ
ใช่ใช่ นี่ไงล่ะ อ้าว อุ้ยอ๋อ คือไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นนาคอสคือนาคอสมัน ulti ที่สุดท้ายมันจะเป็นแบบ knock up ขึ้นนิดนึงใช่ปะ
มันใช่ใช่แล้วก็ระหว่างกดมันก็กันตีซีด้วย
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลย ใช้รอบล็อกเลย
มันแบบหลบ เออเฮ้ย ความรู้ความรู้
เกาะบ้าน
เดี๋ยวไปฝึก
เกาะบ้านแล้ว เกาะป้อมแล้ว
เอ้ย5 นาทีเอาขาป้อมเลยนะ
อย่า
<laughs>
เบาหน่อย
เอ้ยโดนอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตอดด้วยเหรอเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย แล้ว โอ้โห หนึ่งหนึ่งมันเบาจริง
ใช่ใช่เกือบเกือบ
โอ้โห ก็ตีไม่เข้าเลยจริง
ใช่ เออเวลนำด้วยเนาะตังนำต้อง2,000เลยโหถ้าเกิดไปเจอในสามทางนี่ไม่ไหวกับนาคอสเพราะว่านาคอสตังนำไง
ๆใช่
แบบถ้าไม่มีคีนี่ไม่ไหวจริง
มันมีสื่อมีอะไรให้เล่นเยอะกว่า
เออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยไปแบบจัดทีมห้ามาเจอกัน <laughs> ไม่ไหววะ อ้าวตาย
ได้อยู่นะ
เอ้ย
โอ้ยโดนด้วยอ่ะโอ้โห
อุ้ย ไกลเกินเฮ้ยอีกตัวเดียวสักเจ็ดตัวปะ
ไม่รอด ได้ได้ครับได้เลย
<laughs> โอเคนี่ไง เฮ้ย โอ้โห
อุ้ยโอ้ โอ้
มีคนลั่นอีกแล้ว
รอเล็บยากกลับมาเท้าไป
<laughs> ได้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 เดี๋ยวมี rematch
เฮ้ยเฮ้ยเล่นภูมิอีกแล้ว
เอ้ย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 เรียนรู้อีกแล้วไปแล้วเจอกัน
อ้า
อุ้ย
ดินไม่หลุด
ใช่ไหมเอ้ยอย่างนี้มัน
โอ้โห
cancel ได้ป่ะถ้าเกิด ulti อยู่อะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้มันยืนแบบ
โอ้โห แล้ว
ยาวเลย
แล้วตัวพี่เบิร์ดด้วย <laughs> ตัวแม่งโคตรได้เปรียบเลยตามนาคอนไม่ทันเฮ้ยแต่เกมนั้นคือแบบไม่ไหวจริงโดน
อันตินาคอน
ยับเลยโดนฟาร์มโดนเดินเกมอืม
อุ้ยกับนา กับนาคอนที่ผมพอมั่นใจอยู่
ไอ
ตัวนี้
ในสามทางเนาะ
หนึ่งหนึ่งเลยพี่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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 
ที่ว่าสตรีวันเกิด
โอ้โห อ๋อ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  เออ
ที่ผมจ่ายตังค์ล็อกห้องอ่ะโอ้
เออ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 
โอ้
เอ้ยโอ้โหกดหนึ่งไม่โดนแม่งตัดเล็บตัดเล็บแม่งกดไม่โดนจริงว่ะ
ท้อ
มันกดไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่มันแบบ
แล้วแบบบางทีแบบมันสไลด์ไปโดน AQ เนาะปุ่มมันใกล้ๆกัน
จอผมเล็กมากเลยผมใช้ SE
เอ้ยเหมือนกันใช้ SE 20ป่ะ
ใช่ใช่
เออเออมันภาพมันสวยดี ชิปมันดีอ่ะ
มันได้ทุกอย่างอะ
ใช่ใช่มันได้ทุกอย่าง
แต่ว่าเพื่อนยืมเล่นเงี้ยไม่มีใครถนัดเลยมันต้องแบบ
ใช่ นี่ไงล่ะเจอทีเผลอไปดิเฮ้ยโอ้โห อ๋อที่นาคอสกับนาคอสโดนจบไปคาตีมเหรอ
ใช่ครับพี่ตามนั้นเลย
จบแล้ว <coughs> โอ้ อุ้ยอือหือ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ฮารุกิ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อุ้ย โอ้ย
อุ้ยโอ้โห
ตายแล้ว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 อุ้ย แป๊บนึง เอ้ย มีเคียวเรียบร้อยบอกเลยว่ามีเคียว
โอ้ย
เฮ้ย 10 นาทีเลย
โอ้ยโลกมากอะไม่ไหวจริง
เข้าใจเข้าใจฟิว เฮ้ยเมื่อกี้กดออฟไปยังวะ
เหลี่ยมป้อมไม่ได้ด้วยเจออย่างนี้
ตัวพี่มันได้เปรียบไงถ้าเกิดล็อกขานาคอสส่วนตัวมองก็แบบ ถ้าล็อกโดนคือนาคอสก็จบเพราะว่านาคอสตัวบางเนาะ แต่แบบ
ใช่ออกแทงมามันก็ยืนไม่อยู่อยู่ดีอะ
เก่งหาตังไว โอ้โหออกขวานมาก็ยังโดนชุดเดียวตายอะถ้าของตันอะแล้วแบบหนึ่งหนึ่งแม่งตังไวเกิน
มัน
ใช่ไหม
นาคอสไม่ได้หนาขนาดนั้นถึงออกแทงล้วนมันก็เจ็บ
ใช่ ก็ไม่มี damage ตีด้วยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย
ใช่
อ้าวเรียบร้อย เฮ้ย โอ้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 
โอ้ย โดนเล่นพุ่มแล้วแบบสู้ไม่ได้จริง
เอาไปโผล่นู่นได้ไงวะ ปึ๊บ เฮ้ยแล้วโดนนะโดนนะอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง
เอาเอาสไลด์ผิดทางเอา เอาเอาจะเอาอ่ะ อืมมาตั้งการรับ เรียบร้อย
อุ้ย
<laughs> เจอเจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยม
จะคิวไม่ทัน จีจีครับโอ้
<laughs> โอเค GG ครับผมมาอีกสักเกมไหมอีกสักเกมไหม
ย ได้ได้ครับ
โอเคครับผม
ไม่เล่นละนะคอสตายครับ
<laughs> เฮ้ยไม่ไม่เลยไม่เลย โอ้นึกออกแล้วที่หนึ่งหนึ่งใน stream วันนั้นอื้อหือ
ได้
ตบตบยับจริงไม่ไหวจริงทำไมวะ
แล้ว
มี trick ไหม
กับตัวอื่นผมได้หมดเลย
เออใช่ถ้าตัวเดียวกันเนี่ยสู้ไม่ได้ก็ ประมาณนี้นะครับเกมนาคอสกับอันเลนเนาะ <laughs> ซึ่งอันเลนมันแบบได้เปรียบอยู่แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับเพราะว่าตัวเราเป็นตัวที่แบบ มันแบบมันมี damage ในตัวแรงมากใช่ไหมมัน burst นาคอสแป๊บเดียวก็ตายนะครับถ้านาคอสแบบผมจับเขาได้เงี้ยแต่นาคอสเนี่ยจะโหดก็ในโหมด 55 นะครับเพราะว่า ตัวเขาเป็นตัวที่แบบฟาร์มไวมากถ้าเกิดตังเขานำผมในเกม 55 ยังไงเขาก็มาฆ่าผมได้นะครับก็ มันต่างกันเนาะแต่ก็วิธีล็อกขาวิธีคุมเชิงหรือว่าวิธีจะแบบ มุมล็อกขาอะไรอย่างนี้ มุม skill อะไรเงี้ยก็เพื่อนๆสามารถเอาไปเป็น reference ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผมใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย